จะตีกันนั้นก็ได้นะพูดถึงอ่ะแต่ก็ต้องเพิ่มค่าลูก
เป็นลูกละยี่สิบห้า
ใช่
ไม่เอายี่สิบไม่เอา ไม่เกินยี่สิบ
เนี่ย
เอาหาดิอ่ะเอาหามาอ่ะ
ไม่เรา ไม่คนอื่นไง
โบหามาจากไหนนะเอาลองหามาดิอ่ะ
ไม่ลูกมันแพงขึ้นมันก็ต้องแพงขึ้น
โอ้ยเรามันไม่ไหว
สี่ลูกร้อยเอง
สี่ลูกร้อยที่ไหน
อ้าวทำไมอ่ะ ลูกยี่สิบห้าบาทก็สี่ลูกร้อย
โอ้เราตีกันมากกว่านั้น
ไอ้ไผ่เหรอ
งั้นงั้นงั้นเดี๋ยวมึงไปถอนขน ถอนขนถ่านมาแล้วก็มา
พี่ไผ่ใช้วิกเตอร์ไม่ใช่เหรอ
มาปักใหม่ก็ได้
พี่ไผ่ พี่ไผ่ซื้อลูกของอะไรบ้างเนี่ย พี่พี่ไผ่มีลูกของอะไร
อ๋อมีของ หลิง
ลาซาด้า
หลิงเหมยหลิงเหมย
หลิงเหมย
หลิง
อย่างเดียวเหรอ
ดาววิเตอร์คุยกันหมดนะ
ไม่ลิงก์เหมยนี่ซื้อ
ถามว่า
ที่ไหน เซล
พี่ถามว่าอะไรหนูไม่ได้ยิน
หลอดเท่าไหร่ไป
พี่โอ
หลอดเท่าไหร่
พี่โอก็นั่นไงพันสิบบาทที่ซื้อวันนั้น
เก้าร้อยหก
นะเท่าไหร่
ร้อยหกสิบ
เก้าร้อยหกสิบ
ใช่เหรอของอะไร
นี่ก็ด่า
หลิงเหมย
เข้าทุน
นี่แหละก็เนี่ยวิกเตอร์รุ่นนี้ผมก็
เข้าทุน
มาเรียวิ
สั่งมาแล้ว
เตอร์
ก็เคยสั่งมาแล้วไง
อันนี้กดไหมวิกเตอร์กดไหม
วิกเตอร์ก็ที่มีไงที่ซื้อ
ที่เราตีกันแล้วมันสามสี่ลูกจำไม่ได้
ลิงก์เหมย ก็ซื้อก็ซื้อดีไปเลย
วางกล้องเขาอีก
ซื้อดีไปเลยระดับเรา
เฮ้ยคนติดตามอยู่นะ
เอาอาจอยู่เหรอ
นี่ลูกค้าทั้งนั้นเลย
ต้องดีที่สุด
เอาไงตกลงจะเอาลูกแบบไหน
แล้ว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 คุณก้อยโสดไหม
เฮ้ยคนละ
เราเอาเรา
ไอ้ที่ลูกพวกนี้มันบ้ากาม
เนี่ยเนี่ย
ขาดขาดแคลน
ไอ้โบแม่งบ้ากาม
อะไรเงี้ย
โว้มันขาดแคลน
เออ
โอ้ยหาเหลือเกิน
ไม่ไม่เกลียดพ่อ เกลียดพ่อ เกลียดพ่อเขาไม่เอา อยู่บ้านเดียวกับพ่อไม่เอา
แยกบ้านมันก็ได้
ที่อยู่พ่อ
ถามพ่อยัง
เอาแล้วไม่เอาอันนั้นแล้วเหรอ
อะไร
ดีแล้ว
มือสอง
อ๋อเขาบ่นว่ามันออกง่าย สี่ร้อยเก้าเก้า
จ้า เดี๋ยวพอเปลี่ยนแน่
ยังยังเนี่ย
มองไม่เห็นน่ะ
โอ้
มองไม่เห็นหน้าใครเลยนะน่ะ
ลงไปอ่ะ
ขอไปนั่ง
ไม่อยู่ในสายตา
มึงไปเลยโบ้เรียก
แบบไม่เล่นกับ เสียงยังไม่ค่อยดีไม่กล้าใกล้มาก
เอาเอา
มึงมาเรียกกูแล้วกัน แล้วมึงเนี่ยถ้าซื้อแพงแพงอย่างนั้นมันจะซื้อลูกอะไร
ก็ถ้าเรา
ยี่สิบสองบาทก็ได้
สามไม่ยาก
แต่ยี่สิบสองก็ไม่ยากหรอก
เออ
ไม่ยากพี่เพราะว่ามันส่วนใหญ่แม่งโอน
เออ ยี่สิบสองยี่สิบสาม
เหรียญเราได้เยอะแยะ ยี่สิบสองก็ได้
อามึงจะเอายี่สิบห้าใครเลือกดี
จะซื้อรุ่นอะไร
ไม่ก็สองสองลูกสี่สิบห้า
จะซื้อรุ่นอะไร ซื้อของ
ไม่ก็สองลูกสี่สิบห้า
ของอะไร ไปหาหน่อยดิ รายการอะไรเอาไปหารายการมาเลยเอาลูกที่พอใจเรา
ไม่ก็ต้องถามส่วนใหญ่ด้วยดิ
ไม่ต้องถามเอามาเลยที่
จะหมดแล้วเหรอ
ไม่รู้
เหลือตั้งเยอะ
ตรงไหน
เนี่ยอยู่ที่พี่โบอีก
ที่ที่มงคลมาขายล็อกเกอร์ให้แล้วไว้ใส่ลูกแบดใต้ล็อกเกอร์พี่อ่ะแกขายพี่เลยโทรบอกให้แกมาขายออกเราจะเอาลูกแบดไปใส่ แกแกล็อกออกแล้วไม่รู้แกว่างๆไหมลองไป ใต้ล็อกเกอร์พี่
เดี๋ยวไปซื้อที่มีรหัส ใส่รหัสง่ายกว่าจะไม่ต้องบอก
ไอ้โว้กูบอกให้มึงไปนั่งเฝ้าไว้
ครับนี่เฝ้านายอยู่กดดันนายอยู่
ก็เงินกองกลางนั่นแหละ
นะครับผมนั่งกดดันนายอยู่
ถ้าลูกพี่เหมยอ่ะ เท่าไหร่นะหลอดเท่าไหร่
พันร้อย
พันร้อย
แต่ว่า speed เจ็ดเจ็ดโกไอเอลโก นี่ครับ
ถามพี่เหมยแล้วพี่เหมย
speed เจ็ดเจ็ดได้เลยไหน
เคยซื้อทีนึงแล้ว รู้มันเร็ว ใช่หมายถึงว่ามันตีของได้บ้างไม่ได้บ้าง
อ่า
หาร้อน
ว่าตีไม่ได้
มันได้บ้างไม่ได้บ้าง
อ่าแล้ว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 ชาไป ขายแล้วเหรอ
เฉาไปตอนนี้มันก็พันพันประมาณเก้าร้อยเก้าสิบเฉาไปก็โอเค
ถ้าไปก็ตีดีนะ ดีนะ
ซื้อซื้อกับ
เดียวเหรอ
ซื้อกับชื่ออะไรวะ
เดือน
เออกี่เดือน เดือนผู้หญิงนะไม่ใช่สายฟ้า
ก่อนเราก็เคยซื้อเราก็เคยซื้อกับเขา
ซื้อรอบนี้โอ้โหแล้วขึ้นราคาไงซื้อขึ้นราคา
ชุดแฟร์แล้วกันเจ็ดเจ็ด อะไรนะ
เอ็กเซล่า
นี่ค่าตีดีเหรอน่าตีเราตี
เฉยๆเอ็กเซล่าวิกเตอร์ตีดีอีก
นี่ไงนี่เราต้องลงความพื้นก่อนนะเดี๋ยวตัดสินใจ
เอาเลยนี่เลยนี่สี่เก้าเก้านี่แหละ
เอาเลยน้ำมันอยู่ไหนวะ คนนี้ก็
เอาให้มันของที่มันได้แล้วต่อเนื่องอะนะ เช็คกับไปวิกเตอร์
จะคุยกับให้ให้มันไอเดียคนมาตัด
เออ
ให้มาลดราคาให้หน่อย
ถ้าได้ถ้าได้นั่นก็โอเค
เจ็ดร้อยกว่าบาท
บูเลตไอซีขาว
เออบูลเลต
เจ็ดไปเจ็ดห้าเหรอ ไม่ค่อยยิงหัวเนี่ย
ไหนบอกวันนี้เลี้ยงกาแฟ
เลี้ยงด้วย
ผมบอกผมอยู่เมื่อวาน
เลี้ยงเขา
เออบอกเมซอนไหมแก้วสองร้อยห้าสิบ
ก็เราไม่ไปไง
ยังไม่ได้ตอบเลย
ไม่จังหวะที่วันนี้โดนโดนเข้าไปแก้งานมันแจกพอดี นี่นี่แพ้เราว่างด้วย
โอ้ยคนโคตรเยอะกลางวัน
นี่สิบเอ็ดสิบเอ็ดโมงไง
คนเยอะจัด
แล้วไอ้ไอ้แผนกแกลลี่แม่งสั่งสามสิบแก้วก่อนหน้าเราด้วย
เฮ้ยจบแล้วจบแล้วพ่อ
ก่อนโน้นไปโน้น ก่อนไหน
ว่ายังไม่เสร็จนี่
มันผ่านแล้ว